โจทย์ข้อที่ สิบสาม ลูกบอลลูกที่หนึ่งมวลหกกิโลกรัมก็ให้เป็นลูกสีแดงนี้นะครับวิ่งด้วยความเร็วหกเมตรต่อวินาทีชนกับลูกบอลลูกที่สอง ก็ให้เป็นลูกสีขาวเนี่ยนะครับ ที่มีมวลสี่กิโลกรัมวิ่งด้วยความเร็วสามเมตรต่อวินาที จงหาความเร็วหลังชนเมื่อการชนนี้เป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่น การชนแบบไม่ยืดหยุ่นนะครับก็คือหลังจากที่วัตถุชนกันแล้วเนี่ย วัตถุเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับพร้อมกันหรือว่าเคลื่อนที่ติดกันเนี่ยแหละนะครับ ก็จะทำให้มีความเร็วแค่ค่าเดียวนะครับก็คือ มองว่าวัตถุตรงเนี้ยเป็นก้อนเดียวกันนะครับก็ให้เป็น เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ไปเลยนะครับ แล้วก็มีความเร็วค่าหนึ่ง นะครับ ข้อนี้นะครับก็จะมีเหตุการณ์อยู่สองเหตุการณ์นะครับก็เป็นทางซ้ายนี้จะเป็น ก่อนชนนะครับ แล้วก็เหตุการณ์หลังชน จาก กฎนะครับอนุรักษ์โมเมนตัมเขาบอกว่า โมเมนตัม ก่อนชนนะครับ จะมีค่าเท่ากับโมเมนตัม หลังชนนะครับ โดยที่โมเมนตัมเนี่ยจะมีค่ามาจากสูตร ก็คือมวลนะครับคูณอยู่กับความเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าก่อนชนเนี้ยโมเมนตัมของวัตถุ นะครับมีอยู่สองก้อน นะครับเราก็เอามาทั้งสองก้อนเลย ก็คือ เอ็ม หนึ่ง นะครับคูณอยู่กับ ยู หนึ่ง นะครับ แล้วก็บวกกับ เอ็ม สอง นะครับคูณอยู่กับ ยู สอง นะครับ ก็จะเท่ากับหลังชนนะครับหลังชนเนี่ยวัตถุเหลือแค่ก้อนเดียวก็คือ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง นะครับแล้วก็มีความเร็ว ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการหาก็คือ v ตัวนี้นะครับว่าหลังชนเนี่ย มีความเร็วเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาสมการนี้นะครับมาแทนค่าแล้วก็แก้นะครับเราก็จะได้ค่า v ที่ต้องการหาเลย เอ็ม หนึ่ง นะครับเขาให้มาแล้วก็คือหกกิโลกรัมนะครับ ซึ่งกำลังวิ่งอยู่ด้วยความเร็วหกเมตรต่อวินาทีนะครับ บวกกับ เอ็ม สอง นะครับ เอ็ม สอง ให้มาสี่กิโลกรัม แล้วก็ความเร็วนะครับสามเมตรต่อวินาที หลังชนนะครับอันนี้ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ก็คือหก บวกสี่นะครับกิโลกรัม แล้วก็คูณอยู่กับค่า v ที่เราต้องการหานะครับ เราก็แทนค่าคูณเข้าไปนะครับหก หก สามสิบหกนะครับบวกกับสี่คูณสาม สิบสองนะครับ ฝั่งขวาหกบวกสี่เท่ากับสิบนะครับ สิบ v เพราะฉะนั้นตรงนี้บวกกันสาม หกบวกสิบสองก็สี่สิบแปดเท่ากับ สิบ v นะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวยกมาก่อนนะครับสี่สิบแปดเท่ากับ สิบ v เราก็กำจัดสิบนะครับให้หายไปด้วยการหารสิบทั้งสองข้างของสมการนะครับฝั่งขวาสิบก็จะตัดไป เหลือแค่ v เดียวฝั่งซ้ายนะครับสี่สิบแปดหารสิบก็จะได้เท่ากับ สี่จุดแปด เมตรต่อวินาทีนะครับเป็นความเร็วหลังชนที่โจทย์ต้องการหาก็จะเป็น ข้ององูนะครับ สี่จุดแปด เมตรต่อวินาทีครับผม